ดูเนื้อครีม อุ้ย มันไม่ทำ อุ้ย สวัสดีค่ะ อันนี้นะ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ กลับมากับช่องของเชนเซนลุยในช่วงของ ทดลองของ วันนี้นะครับจะมาทดลองเจลละลายหัวสิวนะครับ ที่เป็นตัวดังมากใน ติ๊กต็อก ในช่วงนี้นะครับ เป็นกระแสอย่างมากเลย ซึ่งรายการนี้นะครับ ขอบอกเลยว่าเราจะมาทดลองใช้แบบไม่รู้อิโนอิเหน่อะไรเลย ไม่รู้ว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้ว่าอะไรนะ เออเอาง่ายๆ ไม่รู้อะไรเลย ก็คือเราจะมาทดลองใช้ตามกระแสที่เขาว่า ว่าดีจริงหรือเปล่า หรือว่าจกตา จกตาหรือเปล่าครับ เนาะ อันนี้ที่เขาเรียกกันก็คือเจลละลายหัวสิวนะครับ หรือเจลละลายสิวนะครับ แต่ เห็นเขียนในนี้เขาเขียนว่าวิตามิน anti acne นะครับ วิตามิน anti acne เออ คุ้มแล้วกับการเรียนเอกอิง คุ้มแล้วกับการเรียนเอก เรียนเอก เรียนเอกอังกฤษนะ แค่นี้อ่านออกก็ภูมิใจเลยนะครับ บรรจุภัณฑ์ของเขานะครับ ก็เป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยม ผืนผ้า ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณแค่นี้นะ ขนาดไม่ใหญ่มาก ขนาด สิบ กรัมนะครับ จำนวนเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เอ่อ รับได้ปกติ ถือว่าปกติของ ของพวกครีมรักษาสิวอยู่แล้วเนาะ ก็คือเมื่อกี้ไปใส่แว่นมานะครับ ก็คือแสงส่องจากทุกที่เลย มีตั้งสามไฟสามดวงเลยนะครับ ก็คือ ตาลายเลย ดูหนังสือไม่ออกเลยว่าเขียนยังไง เมื่อกี้ดูราคายังแบบ ดูอย่างเงี้ย ก็คือ ตามันลายเลย คิดว่ามันจะไปเร็วขนาดนี้ก็แค่แสง แป๊บนึงเข้ามา อยากให้ทุกคนระวังเรื่องแสงดีๆนะ ก็คือปวดตามากเมื่อกี้ คือตามัวแบบพร่ามัวเลย ดูอะไรไม่ออกสักอย่างเลยอะ มานะครับ เขาเคลมว่า มันไม่ใช่เคลมว่าสิเขาเคลมว่า เป็น powder skin vitamin anti acne นะครับ ช่วยลดการอักเสบของสิวให้สิว ยุบด้วยสารสกัด จากชะเอมเทศและวิตามิน บี ห้า นะครับ อุ้ยตาลาย ขนาดใส่แว่นมาแล้วยังตาลายเลย มองไม่เห็น วิตามิน บี ห้า นะครับ ช่วยในการกระตุ้นกระบวนการรักษา ผิว ดูดซับความชุ่มชื้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ ให้ผิวกลับมา ใสเนียนไร้รอยด่างดำ จากการเกิดสิวและหยุดวงจรสิวอักเสบนะครับ พร้อมทั้ง salicylic acid นะครับ ที่ละลายสิวที่ละลายสิวอุดตันและช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน ป้องกันการอุดตันของรูขุมขนด้วยนะครับ วิธีใช้ก็คือ ทาลงบนหัวสิวบางๆ ก่อนอาบน้ำนะครับ เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะ แล้วก็ หรือจะแต้มก่อนนอนก็ได้ แล้วก็แต้มทั้งคืนเลยนะครับ มีสองวิธีสำหรับให้ทุกคนได้เลือกใช้กันเนาะ ไปเจอใน ติ๊กต็อก เขาเคลมว่าสิวยุบภายในหนึ่งคืน สิวอุดตันต่างๆนะครับ ก็คือสลายไปเองเลย ก็เลยอยากเอามาใช้ดู ว่าจะ ตรงกับที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ มาดูข้างในกัน ก็จะเป็นหลอดลักษณะนี้นะครับ อ่า สิบ ขนาดเท่าไหร่ ขนาด สิบ กรัมนะครับ เนี่ย เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทดลองใช้กันเนาะ เป็นคืนแรกเลย เราจะมาทดลอง เชนจะทดลองแค่หลอดเดียว เท่านั้น ไม่ดีจริงก็ให้มันรู้ไป ตอนนี้ขอตัวไปล้างหน้า แปรงฟัน แล้วก็มาทาครีมทุกคนดูนะครับ ไปละ มาครับนี่ก็คือล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เชนไม่ได้เออผมไม่ได้เอาอันนี้นะ ผมไม่ได้เอาผ้าขนหนูเช็ดหน้านะ ผมใช้ทิชชู่เช็ดหน้า แต่เอาผ้าขนหนูมาปิดไว้ว่าเสื้อหลุดไปหมดแล้ว <laughs> ตอนล้างหน้าก็คือถอดแค่เสื้อออก นะครับ แล้วก็ไปล้างหน้าให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ มา มาเข้าสู่เจลละลายหัวสิวของเรา ไม่ใช่หัวสิว เจลละลายสิวของเรานะครับ โฟกัสเปล่า โฟกัสเปล่า ไม่น่าจะโฟกัส โอเค แค่นี้แหละ ไม่น่าจะโฟกัสอะไรหรอก มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีม อุ้ย ยังไม่ทำ อุ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย มันออกมาเองเลยฮะ เดี๋ยวเรา อันนี้เราจะไม่แต้มดีกว่า เราจะทาทั้งหน้าเลยดีกว่า เพราะว่าสิวเชนก็จะมีแบบประปรายทั้งหน้าพอดีเลย ว่าถ้าแต้มก็คือมันก็เหมือนไม่ต่างเลย <laughs> ก็คือถ้าแต้มก็คือมันไม่ต่างอะไรจากทาทั้งหน้าอยู่แล้ว ก็เลยทาทั้งหน้าไปเลยนะครับ แต่เราจะทาบางๆนะครับ เนื้อครีมเขาจะเป็นเจลใสนะครับ ทาปุ๊บ ทาลงไปบริเวณที่มีอะไรนะ บริเวณที่มี สิวนะครับ รู้สึกแสบเลย จริงๆ แสบมาก แต่แสบจี๊ดแล้วก็หายเลย แล้วก็ มันไม่ใช่แสบแบบแสบตลอดแล้วก็คือมันแสบแค่ตอนทาป้ายปุ๊บ แล้วก็ไม่แสบอีกเลย นี่นะครับ อ๋อซึมซึมเร็วมาก เนี่ยแห้งแล้ว แห้งแล้ว แค่นี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา ใส่กล่องไว้คืนนะครับ แล้วจะทาเป็นอย่างเงี้ยจนกว่าจะหมด แล้วมาดูกันนะครับ ว่าหมดหลอด จะเป็นยังไง แต่เป็นผลยังไง เออ <laughs> อันนี้ก็คือถอดแว่นเรียบร้อยนะครับ ว่าเถิบกล้องไปไกลๆหน่อย เอาเถิบแสงไปไกลๆอีก ก็คือไม่แสบตาแล้ว ตอนนี้ไม่แสบตา แต่เมื่อกี้แสบมาก ตอนเนี้ยก็คือเถิบไปไกลแว่นก็วางได้เลย วางแว่นได้เลยครับ นะครับแล้ว จะพูดอะไรอ่ะ เรามาดู เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระยะเห็นผลเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจะถ่ายให้มาดูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูผิวหน้าจริงของเชนดีกว่า เพราะว่ากล้องหน้ามันไม่โฟกัสเนาะ ให้ดูผิวหน้าจริงดีกว่า โอเค กลับมาสู่หน้าเดิมแล้วเนาะ ก็คือได้เห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าสภาพหน้าเป็นยังไง คือมันแย่จริงๆ ก็คือ เคยรักษาไปช่วงนึงแล้วทีนี้มันดีขึ้นมากแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือกลับมาพุ่งขึ้นอีกรอบนึง ก็คือไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไร นอนดึกหรือเปล่า นะ ร่วมกับทำงานด้วยหรือเปล่า ก็เลยสิวก็คือขึ้นมาอีกเลยนะฮะ ก็คือการกินอะไรด้วยหรือเปล่า เนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงกล้องสูงอย่างว่าต้องขึบขึ้นไหมเนี่ย <laughs> ก็คือมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงเป็นระยะระยะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูกันนะครับ พอทาเสร็จแล้วคืออดใจไม่ไหวก็คือต้องมารีบรายงานก่อน ก็คือ ก็ตอนทาครีมไปนะมันรู้สึกว่าตอนนี้มันรู้สึกว่าแบบร้อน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 นิดนึง ก็คือร้อนร้อนแบบ ไม่ใช่ร้อนแบบ แต่แต่ร้อนแบบเออธรรมดาแบบร้อนๆเหมือนแบบ เออนั่นแหละร้อนๆอ่ะเออมาบอกแค่นี้แหละ กลับเข้าสู่ช่วง ช่วงกลับเข้าสู่ช่วงชุด กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้าย เอ่อ <laughs> กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของของวิตามิน ของวิตามิน anti acne นะครับหรือเจลละลายหัวสิวเจลละลายสิวนะครับที่เขาเรียกเรียกกันนั่นแหละเออก็คือช่วงสุดท้ายแล้วตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ วันแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะบอกเลยนะ แต่น่าจะใช้ได้อีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะก็รวมไปเป็นรวมๆไปก็คือยี่สิบห้าวันนั่นแหละเออแค่ยี่สิบห้าวันนั่นแหละ พูดไปเลยตีไปเลยยี่สิบห้าวันอ่ะเห็นหลอดเล็กแค่เนี้ยรวมๆอย่างเงี้ยคือใช้ได้นานมากไม่คิดว่าจะใช้ได้เยอะขนาดเนี้ยใช้ได้นานขนาดเนี้ยคิดดูอ่ะแต่มันก็ใช้แค่ช่วงเย็นนั่นแหละนะครับเชนใช้แค่ช่วงเย็นนะใช้ช่วงแรกๆรู้สึกว่า หน้ามันเนียนขึ้นแต่รู้สึกว่า หน้ามันเนียนขึ้นแต่รู้สึกว่าสิวมันยังอยู่เท่าเดิมแต่รู้สึกว่าทำไมหน้ามันดูเกลี้ยงขึ้น อาจจะรูขุมขนเล็กลงหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าหน้าตัวเองเกลี้ยงขึ้นแต่สิวก็เหมือนเดิมอ่ะพอมาใช้วันนี้ก็รู้สึกว่า แค่หน้าเนียนขึ้นนะแต่สิวก็รู้สึกว่าสิวก็ยังเหมือนเดิมนะสิวก็ยังขึ้นเหมือนเดิม เขาเรียกว่าอะไรสิวก็ยังขึ้นหายขึ้นหายขึ้นหายแต่ที่ชัดเจนก็คือรู้สึกว่าหน้าเนียน ขึ้นหน้าใสขึ้นหน้าฉ่ำขึ้น จริงๆนะครับมารีวิวแค่นี้แหละถ่ายทุกคนดูอ่ะคิดดูใช้เวลาถ่ายนานแค่ไหนอ่ะ ตั้งยี่สิบสี่วันอ่ะกว่าจะถ่ายหมดอ่ะ อ่ะเอาละกัน สำหรับใครที่อยากใช้นะคลิปนี้มีแจกตลอดนะช่องนี้มีแจกตลอดกรุณาตามไว้ด้วย ก็คือสำหรับคนที่กดไลค์คลิปนี้กดติดตามช่องนี้แล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับแจกไปเลยไม่ต้องสุ่มแหละ สามรางวัลเลย รอบที่แล้วก็แจกไปแล้วนะเหมือนจะเป็นครีมผิวขาวอะไรนี่แหละใช่ผิวครีมผิวขาวจำได้ละ ครีมผิวขาวที่เป็นแบบผสมหัวเชื้อ โสมเอมมี่นะก็แจกไปแล้ว แจกไปแค่หนึ่งคนเองนะว่าไม่มีใครมาเมนเลย คลิปนี้ก็แจกอีกขั้นต่ำสามเหมือนเดิมนะใครมาเมนก็แคปหลักฐานทั้งสามอ่ะแล้วก็ส่งมาเฟซนี้เหมือนเดิมเฟซเดิมนะครับเชนนั่นเองนะมีเฟซเดียวเท่านั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับอันนี้เพิ่งทาเสร็จ ครีมน่าจะแห้งแล้วเอาออกเลย